สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวเตาอบขนมปังนะครับ ซึ่งนี่ไอ้ยะ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับของยี่ห้อ Electrolux นะครับ ขนาดเนี่ยเจ้าตัวนี้อยู่ที่กี่ลิตรวะสิบห้า ลิตรนะครับ คือเจ้าตัว ตู้อบเนี่ยครับมันมีอยู่หลากหลายขนาดนะครับ แต่ว่าเราไปดูมาแล้วเนี่ยขนาดที่เล็กที่สุดเนี่ยน่าอยู่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ ซึ่งไปดูขนาดมาแล้วเนี่ยโอ้โหเล็กกระทัดรัดมากเลย คือมันเล็กเกินไปนะครับ เราก็เลยตัดสินใจที่จะเอารุ่นที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับสำหรับเจ้าเตาอบตัวนี้ สำหรับเจ้าตัวเตาอบตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อมากๆเลยนะครับ ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่เนี่ยนอกจากขนาดที่จะแตกต่างกันแล้วนะครับ เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ เรื่องของการให้พลังงานความร้อนเนี่ยก็แตกต่างกันด้วยนะครับ คือผมไม่ถามคนขายนะครับ คนขายเขาบอกว่าถ้าเป็นรุ่นเล็กเนี่ยของเจ้าตัว Electrolux ตัวเนี้ยถ้าเป็นรุ่นขนาดหกหรือเจ็ดลิตรเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ ตัวที่ให้ความร้อนเนี่ยเขาจะเป็นหลอดไฟนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นเนี่ยจะเป็นขดลวดความร้อนนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูนะครับว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะอ่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ หน้าตาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือปุ่ม control นะครับอยู่ทั้งหมดสามปุ่มนะครับ ซึ่งปุ่มอันแรกเนี่ยคือปุ่มควบคุมอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูแกะดูข้างในแล้วกัน อันที่สองเนี่ยก็คือ สามารถที่จะควบคุมตำแหน่งของไฟได้นะครับ ว่าจะให้ไฟติดบนล่างนะครับ ติดแค่ข้างบนหรือว่าติดแค่ด้านล่างนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราอบขนมปังไปหรือว่าอบอะไรก็แล้วแต่แต่เอ๊ะบางทีอบอบไปปรากฏว่าด้านบนไหม้ก่อนนะครับ ก็อาจจะให้ความร้อนแค่ด้านล่างก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเล็กหรือว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะไม่มีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ หมายถึงว่าไฟบนไฟล่างอะไรเงี้ยอาจจะปรับไม่ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นกับความเหมาะสมนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยคือจำนวนนาทีนะครับเขาบอกไว้เลยนะครับว่าเป็น Electrolux รุ่น Easy Sense Oven Toast ขนาดสิบห้า ลิตรนะครับ อย่างที่ผมบอกมีปุ่มอยู่สามปุ่มนะครับ ควบคุมด้านนอกเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ บอกว่ากำลังไฟฟ้าเนี่ยกินอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสอง กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยแล้วกัน นี่มีรูปพิซซ่าด้วยนะครับ เห็นแล้วหิวเลย โอเคครับ แกะกล่องออกมานะครับ อันดับแรกก็จะเจอกับ จริงๆไม่ใช่อันดับแรกนะ นี่มันอยู่ข้างล่าง อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวพวกถาดนะครับ ที่เขา มีไว้ให้นะครับ รู้สึกจะมีอยู่ประมาณสองถาดนะครับ วัสดุเนี่ยถูกห่อหุ้มมาอย่างดีนะครับ กันกระแทกมาอย่างดีเลย ปึ๊บ โอเค ในนี้นะครับมีคู่มือมาให้หนึ่งเล่มนะครับ ก็มีภาษาไทยให้นะครับ คู่มือนี้ มีใบรับประกันมาให้หนึ่งใบนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวมาแกะดูเจ้าตัวกล่องนี้กันก่อนดีกว่า เจ้าตัวกล่องเล็กๆนี้ว่ามันคืออะไร ก็ในถุงนะครับมีเจ้าตัวชิ้นที่เป็นถาด ถาดทึบแบบนี้นะครับก็เหมือนจะเคลือบลักษณะคล้ายๆเทฟลอนมานะครับอ่าตรงนี้ก็ น่าจะเพื่อป้องกันแบบเวลาที่ของมันไหม้แล้วมันติดนะครับส่วนอันนี้เนี่ย น่าจะเป็นถาดที่เอาไว้รองด้านล่างนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรเข้าใจว่าเอาไว้บังไม่ให้เจ้าตัวไฟเนี่ย มันร้อนจนเกินไปนะครับให้ผมเดาปลั๊กที่ให้มาเป็นปลั๊กสามตานะครับก็เรียบร้อยเป็นได้รับมาตรฐานมอกนะครับก็มีเจ้าตัวควบคุมไฟนะครับก็เริ่มตั้งแต่เจ้าตัวหนึ่งร้อยองศานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ได้ถึงสองร้อยห้าสิบองศานะครับตรงนี้ก็คือได้ตั้งแต่อุณหภูมิหนึ่งร้อยจนถึงสองร้อยห้าสิบองศานะครับแล้วก็เจ้าตัวไฟนะครับไฟที่ผมบอกว่าสามารถปรับ บนล่างนะครับด้านล่างอย่างเดียวหรือว่าด้านบนอย่างเดียวนะครับแล้วก็ปิดนะครับผมไม่แน่ใจว่าเอ่อจะมีฟังก์ชันปิดไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เผื่ออยากอบไปเฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีตั้งนาทีนะครับอยู่ข้างล่างเนี่ยได้ตั้งแต่ตั้งนาทีตรงนี้เนี่ยได้ถึงหกสิบนาทีนะครับเปิดมาดูข้างในฟืบ ด้านหน้าก็เป็นกระจก temper อย่างดีนะครับด้านในนะครับจะมีถาด มาให้อีกหนึ่งอันนะครับถาดอันนี้เนี่ยจะเป็นถาดแบบทะลุก็คือจะให้ถาดเป็นแบบโปร่งๆเป็นตะแกรงอย่างนี้มานะครับแล้วก็มี ตัวเอาไว้จับนะครับถ้าเกิดว่าถาดมันร้อนนะครับแต่ว่าเขา ผูกมัดเอามาด้วยเดี๋ยวขออนุญาตแกะนะก็นี่นะครับก็เป็นถาดแล้วก็มีเจ้าตัว ตะแกรงนะครับที่เอาไว้จับนี่นะครับก็คือจับถาดลักษณะอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านี่ก็คือเหมือนกับสามารถที่จะดึงถาดออกมานะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็อย่างที่คนขายเขาบอกนะครับมันจะไม่ได้เป็นขดลวดนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ แท่งเหล็กนะครับแต่เชื่อใจว่าน่าจะเป็นขดลวดอยู่ด้านในนะครับตรงนี้อ่ะก็จะมีทั้งหมดประมาณสี่แท่งนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามันเอาไว้แค่ประมาณว่าบังความร้อนที่ออกมาจาก เจ้าตัว เจ้าตัวขดลวดเฉยๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยป้องกันการไหม้นะครับบางทีเนี่ยอาจจะร้อนเกินไปบางคนอาจจะแบบไม่ได้อยากให้ข้างล่างมันไหม้นะครับเขาก็เลยมีเจ้าตัวกันอย่างนี้เอาไว้ให้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเป็นพวกพิซซ่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีถาดอย่างนี้มาให้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะฮะซึ่ง เจ้าตัวจับของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะใช้กับเจ้าตัวถาดนี้ได้เช่นเดียวกันก็ถือว่าเอ้ยเขาออกแบบมาให้ดีนะสำหรับเจ้าตัวถาดตรงนี้แต่ว่า เวลาใช้งานจริงนะครับคุณไม่สามารถที่จะใส่ทั้งสองถาดลักษณะอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยความร้อนมันจะไม่ทั่วถึงนะครับคุณต้องเลือกชนิดของถาดเนี่ยแบบใดแบบหนึ่งนะครับ นะ ระหว่างว่า คุณจะใช้ ตะแกรงนะครับแบบนี้ หรือถาดทึบแบบนี้นะครับอ่าส่วนไอ้ตัวอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นตัวกันความร้อนเฉยๆก็เดี๋ยวเรา ไปอบให้ดูดีกว่า